สวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับไอ้หน้าโหด Chanal นะครับตอนนี้เราอยู่กับ Rust-Thai sv4 นะครับกับแก๊ง The_Zero นะครับ วันนี้เราจะมาระเบิดบ้านหลังนี้กันนะครับไม่รู้ว่าบ้านใคร อยู่นอก map แถวแถวสมอวิ่งออกมานิดนึง นะครับ เราจะมาระเบิดกันนะครับเมื่อกี้แปะ C4 ไปแล้วลูกนึงแต่ลืมอัดคลิป <laughs> ก็เลย จะมาอัด ปะทุบต่อครับผม เราจะทุบกันนะ เพื่อที่จะวางพื้น แต่มันสูงไปว่ะ ครับแรมสักคนเดใครมีแรมครับแรมเด้
เดี๋ยวผมทำ
ครับแรมเป็นทางขึ้นวะ แล้วเราติดพื้นได้ติดได้อยู่มั้ง ได้แหละ ถ้าไม่ได้ก็แปะ C4 แม่งไปเลย วันนี้เราอยู่กับใครครับเนี่ยคืนนี้ อยู่กับ น้องฟุกนะครับ The Zero ฟุกซ่า นะครับผมแล้วก็ The Zero Goodbye นะครับ ฝานี่เองชื่อฝาแล้วส่วนผมก็
สวัสดีครับ
The Zero No Name นะครับ A นะครับผม อ่ะวางเลย วางพื้นเลย <coughs> เนี่ยครับพื้นไว้มันเป็นเนี่ย วางเลยดังได้ไหมโอเค ทีนี้ก็มาวางทางนี้ทางนี้ทางนี้วาง ทางขึ้นทางนี้ วางได้ปะ ทางขึ้น บอกให้ทำแรมทำแรมทางขึ้น แรมอ่ะครับดิ บอกให้ครับตั้งนานแล้ว เราจะขึ้นทางเขาทางประตูหน้าเลยนะครับเพราะว่า บ้านเขาเป็นแรมนะผมขี้เกียจเสียเวลาทุบแรม แรมรอบบ้านเลย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
บอกพี่บอกแล้วบอกให้คาบไว้รอคาบไว้รอ วางเลยแค่นั้นจบง่ายๆ โอ้ เล่นอะไรกันเนี่ยลบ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  เดี๋ยวขอปิด โทรทัศน์ก่อนตอนนี้รีโมทอยู่ไหนวะเนี่ย เสียงแสงโอเคมาเรามาต่อกันเลยก่อน แวบ ระเบิดไปแล้ว Fire the hole
วางเรือไปแล้ว
Fire the hole อันนี้เป็นการระเบิดแบบสูตรผมนะครับ C4 1 ลูกแล้วก็ปา F1 4 ลูกนะครับแตกนะเจ๊ะเป็นไงล่ะโอ้ อ้าว ยิงนี่ เดี๋ยว เปิดรีโมทก่อน โอเค เงี้ยว เงี้ยว
เงียว
ทุยิงทางนี้ออกเฮ้ยเสื้อผ้าเฮ้ยอยากได้ อยากได้เอ้ยอยากได้อยากได้ เดี๋ยวกลับ ไม่คนหรอกเดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงก่อน เปลี่ยนเสื้อผ้าให้หน่อยอ๋อ ขอแลกเปลี่ยนนิดนึง นี่ย้ายกล่องเนี้ยไปกล่องนู้น ย้ายกล่องเสื้อผ้าไปกล่องนู้น ไอ้ยิ่งดิฟ้า เร็วๆเดี๋ยวคลิปจะยาวรีบย้ายเลย นี่4 นาทีแล้วเนี่ย มันได้แค่10 นาทีนะเว้ย เร็วทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย เก็บให้หมดเลยเร็วยิงทิ้งฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ทิ้งดิบอกเอาฝั่งนี้ทิ้งนี่ไม่ฟังกันอีกแล้ว โถ่เอ้ยฟังกันหน่อยดิ ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับเมียโทรไลน์มาแล้ว โอเคครับมาต่อกันนะครับผมเมื่อกี้คุยกับเมียเฮ้ย airdrop มา ไหนวะ เออ ไปแล้ว เฮ้ยตรงนี้ airdrop ตรงนี้ เราขอพักแป๊บนึงนะครับไปเก็บ airdrop แป๊บนึง โอเคนะครับเราก็มาต่อกันเมื่อกี้ผมตกเขาตาย <laughs> ก็เลยให้ ฝาไปเก็บแทนนะครับผมโอเค งั้นเราเฮ้ยเมื่อกี้พี่แปะ C4 ยังวะแปะแล้วนะ โอเคมาปา F1
แปะลูกหนึ่งแล้วครับพี่
โอเค มาปา F1 กัน ปาระเบิดไปแล้วหนี เฮ้ย นายบาเช่จะมีของไหมเนี่ยฮะ เงอะ
มันจะมีของให้พวกเราไหมนะ
กระตุกกระตุกโอ้ย เน็ตก็ยิ่งไม่ดีนะครับ เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปุ้มเรียบร้อย ขอเข้าไปดูหน่อยนะ โอ้มีไม้ครับผมโอ้โหสิ่งที่ต้องการเลยหลังคา <laughs> โอ้ อ้าวเงียว
บ้านกับกันพัง
อ๋อโทษทีโทษที โถ่เอ้ย หลงโทษทีลืม ไป เรา มีอะไรไม่หนีโอ้ มีของนิดนิดนอนอ ขอคาบก่อนเลยแล้วกัน มีไม้อยู่ ไม่รู้อะเก็บให้หมด เหล็กยังไม่เผา เหล็กเผาแล้ว มีไก่กุ๊กกุ๊กไม่มี เราขอคาบก่อนแล้วกัน ก็นี่ครับ ไม่รู้ว่าบ้านใครนะครับ ก็ได้มา เท่าที่เห็นเมื่อกี้นะครับผม ระเบิดกี่ประตูวะ2ประตูนะครับ ก็ดีแล้วล่ะ เมื่อกี้ผมไปทุบแรมเล่น แม่งก็2ประตูเหมือนกัน โอเค งั้นก็คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับผม นะครับ อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวีดัสและสวัสดีครับผม อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์มาใต้ คลิปได้นะครับผม ว่าจะให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับ แนะนำกันมาได้นะครับ สำหรับพวกที่เข้ามาด่านะครับ ผม ลบทิ้งแล้วก็แบนทิ้งออกจาก channel แล้วนะครับ ผมไม่รับไว้นะ มันหนวกหู มันเกะกะลูกตานะครับ เอาไว้แต่ คนเขาที่เขามาอยากชม จะดีกว่านะครับ นะ โอเคครับผม สวัสดีครับผม แค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ